ตามจริงผมก็จะชอบแค่ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สองร้อยหนึ่งร้อย แต่ห้าศูนย์นี่ชอบอยู่เพราะมันฝันเกี่ยว
อืม
บ้านเลขที่ปั๊มนี่ชอบติดศูนย์ ดังนั้นใครจะเอาศูนย์อะไรก็ได้นะครับ
อ่า
ประมาณนี้ละอย่าไปเอาอะไรเยอะสองศูนย์ก็ได้แล้วแต่เพราะว่าผมฝันเกี่ยวกับเลขสองร้อยอยู่
ยังไงก็เด่นที่ศูนย์แล้วกันเนาะ
เออมันมันรูดแต่วันแรกแล้ว แล้ว
ต้องถูกหวยนะต้องซื้อศูนย์
ต้องถูกสิมันต้องถูกนะประสบการณ์เยอะขนาดนี้
<laughs> อ่า
มันเป็นทีของเสือมั่งแหละคนเราเนาะ <laughs> ไม่ใช่จะเป็นทีของเจ้าเป็นทีของเสือมั่งนะทีของเสือมั่ง
คนละห้ากีบสิบกีบพอ
เออคนละห้าอย่าไปเชื่อมากผมโม้แต่ว่าก็คนละห้าสิบ ห้าหรือสิบกีบก็ว่าไปเออได้
เราลุยอย่างเดียวครับผม
ไม่ถ้าออกแปด
นะ
ถ้าออกแปดไอ้ติดศูนย์ศูนย์เนี่ยแล้วหลักร้อยผมว่า
นะ
เอฟ ซี ผมจะถูก รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าศูนย์ศูนย์มาสองตัวงวดหน้าหลับตาแทงเลยนะ
หลับตาแทง เนี่ยเอาศูนย์เป็นหลักก็อยู่ประมาณนี้โซนซ้ายขวาแค่นั้นเอง นี่ถ้าใครจะชอบศูนย์ก็อยู่โซนนี้ก็ได้ใครชอบสามตัวเอาแบบนี้ก็ได้ถ้าชอบศูนย์สองตัวก็จบแค่นี้ ถ้าไม่เอาศูนย์ชอบศูนย์ตัวเดียวก็เอา หกศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าหรืออะไรอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือห้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้ได้ใครศูนย์อะไรก็ได้แบบนี้ ถ้าไม่ติดศูนย์ล่างมีศูนย์ตัวเดียวแล้วก็ยืดไปก็เป็นเลขกลุ่มของ กรอบแปดหลักแสนก็อาจจะเป็น เก้าห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ ฝันลงไปอยู่ในบ่อเกี่ยวกับเลขศูนย์แล้วจ้ะ นะครับเกี่ยวกับเลขศูนย์นั่นละ แต่เขาจะมายังไงอย่าบอกว่าไปตัวหัวแปดร้อยนะ
อืม
<laughs> ถือว่าผิดพลาดเราเป็นตัวหัว อย่าไปคิดอะไรมากซื้อตัวเดียวพอแล้วอย่าไปซื้อเยอะ ใครชอบศูนย์อะไรก็ชอบแต่ส่วนตัวผมให้ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวพอ
อืม
วัดกันแบบนี้เลย
ครับ
ซื้อเป็นหางว่าวยังไม่ถูกอ่ะ
อ่า
เราลองซื้อแค่ตัวเดียวมันจะถูกไหม
ศูนย์ศูนย์
เออ เอาแบบนี้เลย ไปให้อะไรเยอะหวย ตัวหัวเราก็ให้ไปแล้ว ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้มีหนึ่งข้างหน้าแล้วก็แปดแปดแปดเก้าไม่มีก็จะพัดจะพูเอาให้ไหลไปตามน้ำเอา บางครั้งก็เลขเหลือในแผงมันอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งได้อะนะ ตรงนั้นแล้วแต่ใครจะเล่นเนี่ยผมให้แบบนี้ตัวเดียวโดดๆอะ ถูกก็ถูกไม่ถูกวันหน้าเราก็หาใหม่ แต่มั่นใจว่าเราต้องถูกเพราะ รอบนี้คือรอบของเราอยู่แล้วล่ะนะ
ครับ
ไม่อยากคุยเยอะหรอก สองพันบาท จะไปซื้ออะไรถ้าไม่ซื้อสองศูนย์ศูนย์นะ แล้วก็ลอตเตอรี่ ชุดสองใบมันก็เกี่ยวพันกันหนึ่งร้อยกับสองร้อยเหมือนกัน หนึ่งร้อยชุด ลอตเตอรี่มันเหลือแต่ก็ หนึ่งร้อยชุดเนี่ยจะมีสองร้อยใบอ่ะอยู่ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหมเนาะมีคนฝันหรือเปล่านี่เขาคงคุยไม่นานนะเพราะเดี๋ยวแอดจัดก็ไป อันนี้
ธุระ
นะครับมีใครจะแปลฝันอะไรไปไหม ไม่ต้องไปสรุปอะไรมาก
เลขฝันลุงนี่เป็นยังไงฝัน เจ็ดห้าเก้า
เลยไปให้เงินช่วยงานศพเขาสองพันอย่างเงี้ย นะจำได้ประมาณนี้เลย ก็น่าจะเกี่ยวอยู่นะ ถ้าไม่เกี่ยว
เอา ดีเจ็ด
นะอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องคุยเยอะเนาะ ก็เอาไปจับประเด็นว่า เป้าความหวังเราอยู่ที่กรอบแปดหลักแสนตัวหนึ่ง ส่วนมากจะเป็น
โอนให้ครับ ไม่สิ
นั่นละ นี่นี่กรอบแปดหลักแสนมีโอกาสที่ว่า จะออกนี่แหละ ถ้าเล่นเก้าเก้ายังมาอีกรอบก็เก้าอะไรก็ว่าไปเก้าห้าเก้าหกเก้าหนึ่ง ถ้าเข้าเข้าหนึ่งก็น่าจะเป็นหนึ่งเก้าตัวเก่าหนึ่งห้าหนึ่งหกอยู่ไม่เกินนี้ นะครับอยู่ไม่เกินนี้แต่ว่าหวยมีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบ แต่ถ้าศูนย์มาก็น่าจะตามโผของเราเลย ทั้งอย่าไปคิดเยอะนะ อย่าไปคิดเยอะ เอาแค่ตัวเดียวโดดๆพอถูกก็ถูกนะ ถูกคือถูกเลยอ่ะ
นัดกันที่ศูนย์ศูนย์เลย
เออนี่ก็ผมให้ตัวเดียวนะผมไม่ได้เคลื่อนอะไรนะนี่ ตอนนั้นก็เลขฝันแซมๆเป็นนิดหน่อยเอง นะ
ฝันลุงก็อะไรนะเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ผมก็บอกไปแล้วนี่
อ่า
แต่แต่มีคนฝันเห็นผมเยอะอยู่ก็ผมเกิดห้าศูนย์หกเนาะ
ครับ
เกิด ฝันเกี่ยวกับรถผมก็ไหนล่ะเขียนเมื่อวานเออสำหรับคนที่ฝันเกี่ยวกับผมก็เอาเนอะหนึ่ง ก็มีเลขศูนย์นะเกิดห้าศูนย์หก อายุหกสิบเอ็ดหกสิบสองหนึ่งเก้าหกสามแต่ ที่ฝันว่าผม ยางรถผมรั่วกันเนี่ยทะเบียนรถก็นี่อันแล้วมันก็ติดศูนย์อยู่ ผมเกิดห้าศูนย์หกนะ อย่าลืมอ่ะผมเกิดห้าศูนย์หก คือมัน